ครับวันนี้เรามาคุยกันนะครับว่ามี FC ของเราสอบถามเข้ามาทางช่องทางเราเยอะนะครับว่าเอ๊ะ มะพร้าว น้ำหอม กับมะพร้าวแกงปลูกร่วมกันได้ไหม อันนี้ โดยความเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็คิดว่าถ้าเราปลูกเพื่อไว้กินเล็กๆน้อยคงไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ถ้าเราปลูกในเชิงอุตสาหกรรมเกษตรนะครับปลูกในจำนวนที่เยอะเนี่ยถ้าจะปลูกเยอะทั้งสองอย่างไว้ใกล้เคียงกันนะผมคิดว่าน่าจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิด การผสมหรือทำให้เกิดพันธุ์หรือการติดลูกเนี่ยอาจจะมีการ กลายหรือกลายพันธุ์อะไรได้เนี่ยก็คิดว่าอันนี้เป็นข้อที่ไม่ค่อยแนะนำนะครับไม่แนะนำให้ทำแบบนี้ถ้าอยากจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมในพื้นที่โซนนี้ก็ควรจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมไปเลยหรือถ้ามีโซนไหนต้องการปลูกมะพร้าวแกงก็จะเหมาะสมที่พื้นที่จะปลูกมะพร้าวแกงก็ควรจะปลูกมะพร้าวแกงไปเลยโดยตรงในเชิงอุตสาหกรรมเกษตรแบบนั้นน่าจะดีกว่านะครับก็เป็นข้อมูลที่ให้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับก็ยัง ไม่ได้มีข้อชี้ชัดว่าอะไรจะดีกว่ากันนะครับเพราะว่าปัจจุบัน พืชมะพร้าวน้ำหอมก็เป็นพืชที่มีอนาคตอย่างหนึ่งที่ผมปลูกและก็ถนัดทำมาตั้งนานแล้วส่วนมะพร้าวแกงก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยที่ก็ยังมีอนาคตที่ดีนะครับเพราะว่ายังเป็นพืชที่ไม่พอใช้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศมาส่วนมะพร้าวน้ำหอมของไทยเราเป็นพืชที่ต่างประเทศไม่มีต้องส่งออกไปขายยังต่างประเทศตลาดจะคนละแบบกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับก็ฝากเป็นข้อมูลตอบคำถามที่ FC ของเราสอบถามเข้ามานะครับขอบคุณครับที่สนใจแล้วก็ให้คำถามเข้ามา ก็ฝาก เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเราจะได้มาตอบคำถามแล้วก็นำเสนอข้อมูลดีๆ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องมะพร้าวน้ำหอมกันนะครับขอบคุณมากครับ